อีหลีเด้ยาก เพราะว่าเฮ็ดบ้านสอง เฮ็ดบ้านสองแล้วยากหลาย ก็เลยเฮาก็ได้ขึ้นไลฟ์บ้านใหญ่ เพิ่งได้ขึ้นไลฟ์บ้านใหญ่ แต่ว่ายายย้อยถามว่าบ้านใหญ่เหรอ ใช่บ้านใหญ่ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณหลายๆ งานเยอะไม่ได้พักผ่อนไม่มีเวลา โอ้ ดูแลสุขภาพเด้อ บ่าวหยาดเด้อ ดูแลสุขภาพเด้อ อย่าหักโหมคักหลาย ดูแลสุขภาพด้วย อย่าหักโหมคักหลาย ยายยอยบอกว่าสวัสดีค่ะ บ่าวหยาด ยายยอยบอกว่าสวัสดีค่ะ บ่าวหยาดหาปิดไฟได้ทุกคน ทุกคนยายหน่อยหาปิดไฟ พอดีลูกๆพากันกลับแล้ว ยายย้อย สวัสดีครับ ยายย้อย บ่าวหยาดว่า พ้อกันโดนไป ยายย้อย เจ้ากับบ่าวหยาด ไม่เจอกันนานใช่ไหม ไม่ได้ไปแว้นบ้านเพื่อนเลยครับผม 3 วัน <laughs> งานหลายเนาะ บ่าวหยาด งานเจ้าหลาย งานหลายแล้วก็งานตากแดด เห็นไหม ค่อยก็อยู่กับหนังสือค่อยนี่แหละ เพื่อนๆ ไม่ได้ไปไหนเลย ค่อยก็อยู่เฝ้าหนังสือค่อยนี่แหละ ประมาณนี้ แม่น้องแชมป์ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ดูแลสุขภาพกันนำ ให้ดูบรรยากาศในห้องสมุดจ้า บัดนี้ก็ให้มาพ้อหน้าใหญ่ๆ <laughs> คิดฮอดสู่คู่สู่คนเด้อ ยายย้อย ค่อยบ้านสองค่อยเหลืออีก ยายย้อย บ่าวหยาด แม่น้องแชมป์ บ้านสองค่อยเหลืออีก 460 บ้านสองข่อยยัง 460 ก็สิผ่าน ข่อยก็สิส่วง โอ้ ข่อยเมื่อยหลาย ยายย้อยช่วงนี้ <laughs> ข่อยเมื่อยนำบ้านสองข่อยฮะ บ้านสองก็เหลือประมาณ 400 กว่า <laughs> สู้ๆ สู้ๆ ไปด้วยกัน สู้ๆ ไปนำกัน บ้านสองก็เหลือประมาณนี้แหละ ขอบคุณนะคะยายย้อย ผลประกอบการปังๆ เด้อยายย้อย เอาไปมาเสร็จแล้วสุดเนี่ยไม่ได้ครบ 30 นาทีดอก ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่ให้ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ปังๆ จ้า ขอบคุณมากค่ะยายย้อย ให้ปังแน่ยายย้อย <laughs> ให้ข่อยปังแน่ ให้ค่อยปังหน่อย ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ สู้ๆ สู้ๆ ครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบ่าวหยัด ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะบ่าวหยัด ก็จะหาที่ตั้งที่มันสว่างสว่าง จะเลิกงานแล้วบ่ ยัง พอดี พอดียังไม่เลิก หาปิดไฟไว้เฉยๆ ปิดไฟไว้ก่อน เพราะฝั่งนู้นไม่มีใครแล้ว ฝั่งพุ้นบ่มีไผแล้ว ฝั่งนู้นไม่มีใครแล้วก็เลยหาปิดไฟไว้เฉยๆ นักศึกษาเขาก็จะ แม่น้องแคมสวัสดีครับ ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจคุณยาย ขอบคุณหลายๆ สายนิ่งสายแน่นจังเนี่ยบ่พ้อกัน โดนๆ แม่น้อยก็สิไลฟ์สดทีหนึ่ง <laughs> มีหยังก็แชร์แบ่งประสบการณ์การเรียนรู้กัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ บ่าวหยัดก็บอกว่าแม่น้องแคมสวัสดีครับ แม่น้องแคมสวัสดีครับ ทุกคน แม่น้องแคมก็ได้พินแล้วเด้อ แม่น้องแคม ยายยอยก็บอกว่าสวัสดีแม่น้องแคม แม่น้องแคมก็ได้พินแล้ว ยายยอยก็ได้พินแล้ว ดีใจ ดีใจกับเพื่อนยูทูบเบอร์ ดีใจอีหลีเด้ ดีใจ ดีใจ ผู้ใดประสบผลสำเร็จแม่น้อยก็อยาก คือหมายถึงว่าเราได้ส่งทางเพื่อนเนาะ เฮาส่งทางหมู่เฮ็ดไปจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ ปุ๊บ บัดนี้ความฝันเฮา เฮาก็สร้างเอาเด้ บัดนี้เฮาสร้างเอา แม่น้องแชมป์ก็บอกว่าสวัสดีรอบห้องค่ะ เฮาสร้างความฝันเฮาเอา ขยัน พี่ยูชอบคนขยัน ลงคลิปเยอะๆ แม่นยอดวิวหน่อยก็ลงโลด เชื่อแม่หน่อยนี่ แม่หน่อยผ่านมาแล้วจุดนั้น เพื่อนๆ เชื่อไหมว่าแม่หน่อยลงคลิปวันแรกนั่น 40 50 20 30 แม่หน่อยก็ฟันฝ่าอุปสรรคมานี่ 4 เดือน 5 เดือนเนี่ยค่ะ มันก็จะมีขึ้นมีลงบ้าง ทุกคนไม่ต้องตกใจ ให้กำลังใจเจ้าของ มีขึ้นมีลง จริงๆ นะทุกคน มันมีขึ้นมีลง ยามขึ้นก็ขึ้นบักคัก ขึ้นบักคัก เวลาขึ้น ยามลงก็ลงบักคัก มันมีขึ้นมีลง มันเป็นไปไม่ได้ทุกคนที่